ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีกับFC นะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องผมนะครับขวัญชัยซาวด์นะครับ ก็ช่องนี้ก็พร้อมนำเสนอนะครับ สิ่งดีๆใหม่ให้ กับFC ทุกท่านนะครับ ให้กับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ สามารถเข้ามาติดตามได้นะครับ ที่ช่องผมนะครับ ขวัญชัยนะไม่ใช่ขวัญชัยนะครับ ลืมนะครับ ลืมช่องเก่า คือขวัญชัยซาวด์นะครับ ก็ มันจะพูดติดปากหน่อยนะครับ ช่องเก่าที่ คือไม่ใช่ช่องเก่าครับเป็น ก็เปรียบเสมือนช่องเก่าเหมือนกันนะคือผมต้องเปลี่ยนชื่อผมครับ เพราะว่า ชื่อเก่าเขาแล้วเป็นชื่อขวัญชัยนารายณ์สไตล์ลูกทุ่งนะแต่ผมมาเปลี่ยน เป็นชื่อขวัญชัยซาวด์นะครับ คือให้มันเข้ากับชื่อช่องที่ผมได้ทำ ระบบ โปรแกรมทำซาวนะครับทำซาวฟอนต์ทำซาวอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ วันนี้นะครับตามหัวข้อที่ผมจะ แจก เป็น ปลั๊กอินนะครับฟรีๆนะครับ ให้กับFC ทุกท่านให้กับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เป็น โปรแกรมตัวนี้ฮะ ตัวนี้แหละ ของแท้แน่นอนครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวัง เป็น โปรแกรม BFD3 นะครับ BFD3 นะครับ เป็นทั้ง 32 บิต แล้วก็ 64 บิตนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ เราจะเลือกติดตั้งแบบ 64 บิตก็ได้หรือ 32 บิตก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะติดตั้งนะฮะ แต่ส่วนมากนะครับ ส่วนมากผมจะแนะนำให้ติดตั้ง 32 บิตดีกว่านะครับ มันจะดีกว่านะครับ เพราะว่า เวลาเราไปแซมเสียงอะไรพวกนี้นะฮะ แซมเสียงที่โปรแกรมแซมเสียงนะฮะ เขาจะไม่รองรับ ระบบ 64 บิตนะครับ เขาจะไม่รองรับนะครับ ไม่ว่าท่านจะตั้ง ท่านจะติดตั้งโปรแกรมWindows 10 Windows 8 หรือ Windows 11 ก็แล้วแต่นะครับ เขาโปรแกรมตัวแซมเสียงเขาจะเห็นแค่ 32 บิตนะฮะ ให้ติดตั้งไป 32 บิตนะฮะ แล้วเขาจะเห็นนะฮะ คือโปรแกรมตัวนี้เดี๋ยวผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปเปิดให้ดูนะครับ คือมันดีมากนะครับ โปรแกรมตัวนี้มันดีมาก เสียงแน่น เสียงเหมือนกลองสดนะฮะ เหมือนกลองสดมากๆที่ผมได้ทำมานะครับ หรือแม้ที่ผม ได้เล่นนะครับ เมื่อ เอาเป็นคำพูดนะครับ แบบภาษาชาวบ้านเรานะครับ ว่าสมัยก่อนดีกว่า สมัยก่อนที่ผมได้เล่นกลองมานะครับ ผมเล่นกลองชุดนะครับ เล่นวงสดๆมานี่แหละนะครับ แสดงสดนี่แหละ คือเหมือนมากฮะ เหมือนมาก เหมือนกลองสดจริงๆนะฮะที่เราเล่นออกไปนะฮะ เหมือนจริงๆ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ADD 2 กับถามว่า ADD 2 EZ Drummer นะครับ แล้วก็ Super Layer อะไรพวกนี้ดีไหม ก็ดีฮะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นดูผมว่าตัวนี้มันจะแน่นแล้วมันจะสดกว่านะฮะ คืออารมณ์คล้ายๆแบบเราเล่นกลองสดเหมือน อยู่ในห้องสตูดิโออะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่า ADD Drum นี่เขาจะเด่นเรื่อง overhead เรื่องแฉอะไรพวกนี้เขาจะเด่นหน่อยนะ แต่ว่าSuper Layer กับ EZ Drummer พวกนี้ จะเด่น ไม่กี่ตัวนะฮะไม่กี่ตัว Super Layer น่าจะเด่นประมาณสัก ไม่ hi-hat ก็ overhead นิดหน่อยนะฮะ แต่ EZ Drummer ที่ผมดูเสียงกลองเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่จะมีกระเดื่องไม่กี่ใบฮะที่เด่นประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ที่เด่นนะฮะไม่เยอะประมาณนี้ฮะ แต่ที่ผมมาลองก็คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องกลองทอมแล้วก็เดือง snare อะไรพวกนี้เยอะนะฮะ แล้วก็เป็น overhead ผมจะเอาส่วนนี้มานิดหน่อยเอามาไม่เยอะเอาผสมผสานกันนะฮะ บางครั้งผมก็ไปเอา ในYouTube มาเหมือนกันนะ YouTube ที่เขาเล่นสดนะฮะบางครั้งก็ ให้ น้องๆนะครับน้องๆหรือหลานๆที่บ้านนะฮะ คือเคาะเสียงกลองจริงๆมาเลยนะฮะหรือเป็นเสียงคาเบลพวกนี้นะฮะเคาะมาจริงๆเลยเคาะอัดมาเลยฮะแล้วผมมาทำการ ตัดเสียงน้อยเสียงอะไรออกไปนะฮะเพื่อมาทำเป็นกลองสดนะฮะ เอา ทีนี้มาเข้าโปรแกรมตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวพูดยาวไปก็หลายท่านก็จะเบื่อกันนะครับ มาเข้าโปรแกรมตัวนี้คือ ไฟล์เขานะฮะผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ YouTube นะครับ FC ทุกท่านนะฮะหรือ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามผมนะฮะหรือเข้ามาใหม่นะฮะเข้ามาดูนะฮะ มาโหลดไปใช้ฟรีได้นะหรือผมแจกฟรีนะฮะ ไฟล์เขาไม่ใหญ่นะไฟล์เขาอยู่ประมาณ 27.93 เมกนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเต็มนะใช้ตัวเต็มแต่ว่า มีคำว่าแต่นะฮะ FC หรือ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะอย่าเพิ่งดีใจไปนะฮะมันมีคำว่าแต่นะฮะ โปรแกรมตัวนี้เป็นเฉพาะโปรแกรมเฉยๆนะฮะ จะไม่มี library เขานะฮะ ไม่มี library ผมแจกโปรแกรมไปเฉยๆนะฮะ แต่ว่า library นี่ มัน ไฟล์มันเยอะอยู่นะฮะไฟล์มันเยอะอยู่ ไฟล์มันจะตกอยู่ประมาณ 30 กว่าจิกกว่าๆนะครับแต่ถ้าเราแตกเสร็จมันจะอยู่มา50 กว่าจิกนะฮะแต่ ถ้าคอมท่านไหนหรือโน้ตบุ๊กท่านไหนนะครับมีพื้นที่ฮาร์ดดิสก์เยอะนะครับสามารถ โหลด library เขาไปใส่ได้ไปเล่นได้นะฮะ แต่ถ้าท่านไหนไม่เยอะนะครับก็หาฮาร์ดดิสก์ภายนอกมา ติดตั้งได้นะมาติดตั้งได้ติดตั้ง library เขาไปนะครับ เอาวันนี้ผมมาแจกแค่โปรแกรมก่อนนะครับแจกแค่โปรแกรมตัวนี้ก่อน เดี๋ยวถ้า FC ท่านไหนหรือว่า พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาชมนะครับที่อยากได้นะครับให้เม้น ให้คอมเมนต์ใต้ล่าง YouTube ผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหาวิธีนะครับ บีบอัดไฟล์เข้ามาวางใน MediaFire หรือ เข้าไปวางที่ เขาเรียกว่าเป็นเว็บเมกานะครับในหน้าจอโดยเมกาเลยนะฮะผมจะไปวางไว้ให้ FC หรือให้พี่น้องทุกท่านได้ดาวน์โหลดกันไปใช้นะครับทั้งไลฟ์ดาวน์โหลดทั้งโปรแกรมทั้ง library เลยวันนี้ผมแจกโปรแกรมไปก่อนนะฮะ แจกโปรแกรมไปก่อนโปรแกรมเขาไม่ใหญ่ฮะโปรแกรมเขามีแค่นี้ แต่ที่มันใหญ่จริงๆไปใจที่เสียงเขานะครับ library เขาเนี่ยไปใหญ่ตรงนั้นนะครับ ตัวนี้หาดาวน์โหลดยากมากนะครับหาดาวน์โหลดยากมาก ตัวนี้ผม กว่าผมจะหาได้นี่ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะครับกว่าผมจะหาเวอร์ชันตัวนี้ได้ผมหายากมากครับหาดาวน์โหลดยากมากกว่าผมจะได้มานะครับ วันนี้แจกให้ FC หรือ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะแจกให้ใช้ฟรีเลยครับดาวน์โหลดลิงก์นี้ได้เลยนะฮะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับแจกไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่ EP น่าจะเป็น EP เกี่ยวกับการทำ ชุดกลอง percussion นะฮะชุดกลอง percussion percussion นี่จะเป็น EP จบจะเป็นจบ EP เลยนะฮะจบ EP ชุดกลองนะครับแล้วเราจะไป ทำ เขาเรียกว่าทำเป็นชิ้นกลองชิ้นดนตรีชุดอื่นนะฮะทำชิ้นดนตรีชุดอื่น แล้วก็จะมีการ ให้ ความรู้สิ่งดีๆใหม่ๆนะครับแล้วก็ทั้ง แจกโปรแกรม VST อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผมจะแจกให้นะครับ ท่านไหนที่กำลังเข้ามาติดตามใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนำเสนอสิ่งดีๆใหม่นะครับแล้วก็ซาวนะครับมิติใหม่ ของซาวคาราโอเกะนะครับให้ พี่น้องทุกท่านได้ใช้กันให้ FC ได้ใช้กัน นะครับ วันนี้ก็แวะเข้ามาแจกโปรแกรมให้แค่นี้นะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับวันนี้ผม ขวัญชัยซาวนะครับก็ต้อง ขอ จากลานะครับขอลาครับพี่น้องนะครับหรือFC ทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกัน พรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ